ก็คือเอาความฝันในวัยเด็กของคุณตู่ที่เล่าให้น้องเอมฟัง
ค่ะ ค่ะ
เอามาผสมผสานกับไอเดียของเรานะฮะแล้วก็นำเสนอออกมา
ค่ะ ค่ะ
เป็นคอนเซปต์ที่ว่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ถือว่าเป็นเป็นความรู้สึกที่ดีนะ นะฮะคุณตู่เขาว่ายังไงอันนี้
<laughs> ค่ะ
พอพอเห็นงานน้องเอมเนี่ย
เออเขาบอกว่าก็ถ้าได้อยู่จริงเขาก็ชอบ
เขาก็จะชอบนะฮะเอาไปดูงานของน้องเอมกันนิดหนึ่งนะครับฮะไปดูกันครับ อันนี้ใช่ไหมฮะอันนี้คุณตู่ข้างบนนะที่ใส่สูทนะอันนี้คืองานของน้องเลยใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้เราผ่าหลังคาออกมานะครับเป็นบ้านสองชั้น
ค่ะ
นะน้องเอมอธิบายนิดหนึ่งครับ
ค่ะก็คือความฝันในวัยเด็กของคุณตู่คืออยากจะทำแอนิเมชันเหมือนกับว่า
อ่า
เลยทำให้บ้านหลังเนี้ยเหมือนให้เขาสามารถสร้างแอนิเมชันได้จากกิจวัตรประจำวันของเขาอะค่ะเหมือนเขาและแฟนก็คนหนึ่งจะเป็นผู้สร้างภาพแอนิเมชันอีกคนก็เหมือนจะเป็นผู้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
เหมือนเป็นแอนิเมชันของกันและกันนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
แสดงว่านอกจากเขาเขาเล่นดนตรีแล้ว เด็กๆนี่เขาก็ชอบทำแอนิเมชัน
ค่ะเหมือนเขาใฝ่ฝันอยากจะเป็น
นะครับเป็น แล้วแล้วแล้วมันมันสื่อยังไง
ค่ะก็คือเหมือน
ตัวที่น้องทำขึ้นมาเนี่ยอืมอืม
เขื่อนเอ่อผนัง interior ภายในค่ะก็จะเหมือนทำเป็นลักษณะเฟรมแล้วก็การเจาะช่องเปิดก็จะคำนึงถึงระดับสายตาที่ต่างกันนะคะเหมือนกับว่า
อ่า อ่า อ่า
บางมุมเขาจะสามารถมองเห็น เหมือนเหมือนกับว่าผู้ใช้งานจะไม่เสีย privacy แต่ว่าจะรับรู้ว่าอีกคนนึงอยู่ตรงนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม
แต่ว่าในบางมุมก็คือเหมือนจะสามารถเห็นกันและกันเลยเหมือนเป็นแอนิเมชันของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือว่าใน space ที่จัดขึ้นมาเนี่ยสามารถมองมองเห็น ทะลุ ของเห็นเห็นเห็นอีกฝ่ายหนึ่ง
ค่ะ
เหมือนเป็นตัวการ์ตูนแอนิเมชันอะไรเงี้ยนะเคลื่อนไหวอยู่ในอยู่ในบ้านของคุณหลังนี้นะ
ค่ะเหมือนเป็นภาพแอนิเมชัน <laughs> ค่ะ
เออ ก็การจัด space คือการฉีกฉีกบ้านออกมานิดหน่อยแล้วก็มี open space ตรงกลาง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พี่เห็นมีตรงนั้นมีคล้ายๆแบบเป็นชิงช้าหรือเป็นอะไร
ค่ะค่ะ
กระโดดลงไปได้ใช่ไหม
<laughs> ได้ค่ะ
นะฮะเด็กๆเออนี่น่าจะสนุกดีนะครับนะฮะ คุณตู่เขาจะชอบไหมอันนี้ชอบไหม
ค่ะ
นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ เอ้นี่พื้นที่ได้ใช่ไหม
<laughs> ได้ค่ะ
พื้นที่เป๊ะเลยใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
นะคุณแน่นนะครับ
จริงๆมัน
นะครับก็ดูมันเหมือนมี double space อยู่พอสมควรแต่ว่ามันอาจจะเป็นสเกลเล็กๆถูกไหมมีห้องนู้นห้องนี้เยอะนะฮะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ชื่นชอบนะครับอ่ะคุณแน่นงานชิ้นนี้เป็นยังไงครับ
ก
อืม็อืม
เอ่อผลงานของน้องเอมเนี่ยครับสามารถตอบโจทย์กับความต้องการของของ
ครับ
user คือคุณตู่ได้ค่อนข้างตรงนะครับแล้วก็งานของน้องเนี่ยจะเห็นว่ามีการแฝงกิมมิคน่ารักน่ารักอยู่ในงานเยอะพอสมควรไม่ว่าจะเป็นตัวเปลที่อยู่กลางบ้านเองอันเนี้ย
ครับ อ่าเห็นเปลนะฮะ
ใช่ครับ
แทนที่จะอยู่ชายหาด
ใช่ครับ
นะหรืออยู่ outdoor
ใช่
มาอยู่ในบ้านเลยอืม
ครับแล้วก็อย่างเอ่อการเจาะช่องหน้าต่างภายในบ้านเองอะไรเงี้ยครับก็จะมีไซส์ขนาดที่ที่เอ่อพิเศษกว่าปกติก็อย่างที่น้องเล่าให้ฟังว่า
อืม ครับ อืม
เอ่อสามารถเป็นได้เหมือนผู้ชมแล้วก็ผู้เล่น
ผู้ที่ผู้ที่เล่นในในใน
ไปในเวลาเดียวกันกับการที่อยู่อะไรเงี้ยครับก็ก็
เวลาเดียวกันอืม
เป็น
ตอบโจทย์เลยคุณตู่นี่เป็นที่เป็นนักดนตรีแล้วก็ใฝ่ฝัน
ตอบโจทย์ ใช่ครับ
อยากเป็นนักแอนิเมชันด้วย
ค่ะ
เขานั่งอยู่ข้างบนเนี่ยมองเห็นเลยนะว่าแฟนทำนู่นทำนี่แต่ข้างบนก็จะมองเห็นเขาเดินไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยนะฮะกระโดดลงเปลอะไรเงี้ยนะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ อืม
ก็เห็นกันหมด ก็ถือเป็นผลงานที่น่าสนุกสนาน มากชิ้นหนึ่งนะครับสำหรับ
อืม
น้องเอมนะครับยินดีด้วยนะครับนะฮะเอาละครับมาถึงรางวัลชนะเลิศนะครับเอ่อน้องฟ้า น้องฟ้าได้โจทย์ของใครครับ
คุณนุ่นค่ะ
คุณนุ่นนะ
ค่ะ
อ่ะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าคุณนุ่น เล่าเหมือนโมหรือเปล่า
ก็ก็มีคือคุณนุ่นเขาก็จะเล่าเกี่ยวกับวิถีชีวิตประจำวันของเขาแต่หนูก็เป็นโฟกัสเรื่องเรื่องบรรยากาศเรื่องการใช้ชีวิตว่าเขาชอบเรื่องความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติ
อืม ครับ
ชอบ ชอบบ้านที่รู้สึกว่ามันมันเป็นบ้านที่เราสามารถปล่อยตัวได้ตามสบายเราสามารถทำเลยได้เราไม่ต้องอยู่แบบต้องเกรงประมาณนั้นนะคะ
อ่า
แล้วก็แบบ
ฮะ
แล้วก็คือหนูก็เลยเอามาตีตีความกับโจทย์ที่ What Dream May Come ก็เลยลองคิดว่าจริงๆแล้วความฝันคนเราพอคนบางทีพูดคำว่าความฝันคนจะชอบคิดว่า
ครับ อืม
มันต้องเป็นอะไรที่ล้ำหน้าหรือเปล่า
มันไกลเหลือเกิน
มันไกลเหลือเกินแต่ที่จริงๆความฝันมันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆก็ได้เรื่องที่ไม่ซับซ้อนเลย
เออ ฮะ อืม อืม
ก็เลยมองหาเรื่องแบบว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วอยู่ใกล้ตัวเราและเป็นเรื่องที่ง่ายดายก็คือความเป็นธรรมชาติซึ่งก็ลิงก์กับความต้องการแล้วก็ความชอบของคุณนุ่นด้วยค่ะ
อืม อ่า อ่า
ซึ่งก็เลยก็เลยมาเป็นโปรเจกต์ที่มีชื่อคอนเซปต์ว่า Dream of Simplicity ก็คือ
อ่า
เหมือน
ความเรียบง่าย
ใช่
นะครับ
ค่ะ
เป็นความฝันที่เรียบง่ายมากเลย
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คุณนุ่นชอบมากเลยเป็นตัวตนของเขาไหม
ค่ะก็
เวลาเข้ามาอยู่ในบ้านนี้ <laughs> รู้สึกว่าไม่ต้องเกรง
ใช่
นะฮะ ปล่อยตัวได้แบบอิสระนะเพราะว่าอย่างเป็นเวลาเป็นดาราเนี่ยออกไปพบปะผู้คนเนี่ยมันจะอีกอย่างหนึ่งนะเข้าบ้านอยากให้เป็นอิสระมากเลยนะครับอ่ะไปดูผลงานของน้องฟ้านิดหนึ่งครับผลงานของผู้ชนะเลิศครับ อ่าเรียบง่ายจริงๆ <laughs> เรียบง่ายจริงๆคือเป็นห้องที่เป็น split level นะฮะ ฉีกออกจากกันถูกไหมฮะน้องน้องดีไซน์อย่างนั้นนะ
ค่ะ
ไอตัวล่างนี่ก็จะอยู่ เป็นเป็นตัวใหญ่ ชั้นล่างนี่เป็นอะไรครับนะ
ชั้นล่างเป็นส่วนสตูดิโอกับเอ่อห้องนอนค่ะ
อืม อ่า
เหมือนว่าคุณนุ่นเขาอยากได้เอ่อพื้นที่ทำงานที่อยู่กับติดห้องนอนได้เลยคือทำงานเหนื่อยๆก็เดินไปนอนได้เลย
อืม ครับ
แต่จริงๆก็
นี่เป็นหน้าตรงหน้าต่างทำดู simple มากเออผมว่าผู้หญิงจะชอบนะบ้านลักษณะนี้นะ
มันจะเป็นส่วนใหญ่จะเน้น
นะฮะ
present ที่ perspective อะค่ะ
อ่าครับแล้วก็ อันนี้คือส่วนที่เป็นชั้นสอง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีระแนงไม้ออกมา อย่างนี้นะครับ เป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอน
ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมดูนะฮะท่านผู้ชมที่ไปชมที่เซ็นทรัล คราวที่แล้วก็น่าจะเห็นแล้วนะนะฮะอันนี้สเกลหนึ่งต่อสิบ
ใช่ครับ
ทำยากไหมเนี่ย
ทำทำ
ต้องใช้หลายคนอยู่นะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เป็นผลงานที่เรียบง่ายนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริง ใช่ไหม
ค่ะ
เคยทำ คือออกแบบออกแบบเนี่ยมีเคยทำงานลักษณะนี้มาก่อนไหม
เอ่
คือ
อ
ผู้ใช้จริงเลยอ่ะ
ยังไม่เคยค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
น้องเอมเหมือนกันไหม
ค่ะเหมือนกันค่ะ
สนุกไหม
ก็ <laughs> ก็สนุกดี
นะฮะนี่เป็นงานจริงต่อไปในอนาคตนะครับนะฮะที่ที่ต้องทำกันนะครับ ก็เราสามารถที่จะสร้าง แบบบ้านให้กับผู้ที่ใช้ แล้วก็ผู้ที่ใช้ชื่นชอบ อันนี้ผมว่าถือว่าเป็น อะไรที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนะ นะครับ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ฮะเนี่ย
ก็ present
ทำอะไรอยู่นะเอา present อยู่นะ
present ภาพ perspective ข้างหลังอยู่
อ่านี่เป็นคริสตัลที่รับรางวัลนะครับ
ค่ะ
ชนะเลิศ งานประกวดนะครับ ELLE Decoration Young Talent Design Award สองพันสิบสาม นะครับก็ขอชื่นชมน้องทั้งสามคนนะครับแล้วก็วันนี้ให้เห็นหน้าตากันชัดๆนะครับผ่านรายการสนทนาสถาปัตย์นะครับ ความฝันอนาคตนี่อยากเป็นดีไซเนอร์
ก็คงก็คงทำอยู่ใน
จบไปไหม
คงอยู่ในเส้นทางนี้ค่ะ
นะคะชอบนะครับ
ค่ะ
ทำความฝันให้คนอื่น เป็นหลักนะเราเป็นดีไซเนอร์ทำความฝันให้คนอื่นนะฮะนะฮะ แต่ว่าความฝันของเราก็ต้องมีเอง นะฮะ จะ simple แบบนี้ไหมฮะ
ก็คงไม่ไม่ไม่ไกลไปจากนี้มา
อ่าก็ใกล้เคียงนะส่วนมากเนี่ยคือความใสๆนะครับคุณแน่นที่น้องเขาดึงออกมา คุณทำโปรแกรมได้ดีมากครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> นะครับอ่านี่ก็เป็นปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สำหรับน้อง น้องฟ้ากับน้องเอมนี่ จะได้ไป
ที่มิลานอิตาลีครับ
อิตาลีอิตาลีนะฮะเป็น summer course นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นเวลาสองอาทิตย์ครับก็
นะครับ สองอาทิตย์เลย
ก็เอ่อคอร์สเรียนเนี่ยก็คือจะแล้วแต่น้องว่าจะเลือกยังไงก็คือมันจะมี list คอร์สโปรแกรมให้อย่างเงี้ยครับก็คือแล้วแต่น้องว่าจะสนใจไปทางด้านไหนอาจจะไม่ต้องเป็นสถาปนิกก็ได้
อ่า ครับ ครับ อ่า
อะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันก็มีคอร์สอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยครับ
ฮะ ครับก็แล้วแต่สนใจนะครับก็ไปทุกอย่างฟรีหมด
ใช่ครับ
ถูกต้องนะฮะสำหรับน้องโมก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวไปเที่ยว
ปีหน้าประกวดใหม่ได้
<laughs> นะฮะไปใหม่ได้เพราะว่า ไอเดียของคุณเนี่ยกระฉูดมากเลยนะฮะคุณอาจจะสร้างสรรค์อะไรที่
<laughs> ครับ
ที่คนนึกไม่ถึงอ่ะ
อืม
ได้เยอะมากนะฮะแล้วก็ present ออกมาแบบนี้ ถือว่าชื่นชมนะครับครับสำหรับในปีถัดไปครับคุณแน่นครับ
ครับ
ทาง ELLE Decoration มีโปรเจกต์แบบนี้อีกไหมครับ
อ่ามีแน่นอนครับแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยอาจจะอาจจะขออุบไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะครับพี่โคเพราะพอดีว่า
ฮะ ครับ โอเค ครับ
เอ่อจะเห็นได้ว่าเรามีการปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆใช่ไหมครับซึ่งปีหน้าเนี่ยเราก็คิดกันว่าเราอยากจะทำอะไรให้มันสนุกกว่าเดิมมากขึ้นใช่ครับแต่
ครับ อีก อีกนะฮะฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวขออุบรายละเอียดเอาไว้ก่อนครับก็ติดตามได้ครับ
อ่า ครับเพราะว่าอันนี้ก็อยู่ที่ทีมงานนะว่าจะคิดสร้างสรรค์ยังไงอะไรก็แล้วแต่นะครับให้เกิดงานนี้ขึ้นมานะครับครับวันนี้สนทนาสถาปัตย์นะครับก็ได้รับเกียรติจากทาง
ใช่ครับ ใช่
เอ่อบกบริหารนะครับของนิสสันแอลแล้วก็น้องๆทั้งสามคนนะฮะซึ่งก็น่าจะเป็นดีไซเนอร์ที่ดีต่อไปในอนาคตนะครับก็ขออวยพรให้ thesis ใช่ไหมฮะสองคนนี้นะต้องทำ thesis ทำ thesis อะไรเนี่ยหนู
ทำรีสอร์ทค่ะ
อ๋อรีสอร์ท แน่แสดงว่าต้องอยากมีรีสอร์ทของตัวเอง <laughs> แน่นอนในอนาคตนะนะน้องโมอะ thesis อะไร
อ่า รีสอร์ทเงี้ยครับ
รีสอร์ทเหมือนกันนะฮะต่างจังหวัดหรือกรุงเทพ
อ่าแม่ฮ่องสอนเนี่ยครับ
แม่ฮ่องสอนนะครับชอบไปปลายเปยนะ
อ่าใช่
แถวนั้นนะครับนะฮะนี่ต้องรอปีหน้านะครับถึงทำ thesis ก็เตรียมเตรียมไว้นะฮะครับก็วันนี้ขอขอบคุณทั้งสามท่านนะครับแล้ว
ค่ะ
ขอบคุณพี่โก๊กด้วย
ก็
ขอบคุณ
บก
ครับ
ค่ะ
บริหารจาก ELLE Decoration นะครับนิตยสารชั้นนำเกี่ยวกับด้านการออกแบบตกแต่ง นะครับบ้านพักอาศัยนะครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ โซฟาสวยๆจากฮาวาย ไทยเฟอร์นิเจอร์นะครับที่มาให้นั่งกันนะรู้สึกนั่งกันเต็มพอดีพอดีเลยนะครับขอบคุณอย่างนี้ครับเวลาหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่กับสนทนาสถาปัตย์ในครั้งต่อไปครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านราตรีสวัสดิ์ครับ
สบายครับ
สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับ
สวัสดีครับ